แบบนี้เมนูแบบเป็นกุ้งหอยปูปลา นะปลาแซลมอนต้องให้ลูกสาวจัดค่ะทุกท่านทุกคนนี่ค่ะที่นางมาตลอดที่มาจัดให้แม่เนาะ แต่เราไม่ถนัดตรงเนี้ยนะเออซื้อไปก็รวมทีเดียว สิ้นเปลืองเปล่าๆคนเดียวเนาะมีเท่าไหร่ก็กินแค่นั้นนะอันเนี้ยมันเป็นแพ็กเกจของเขานะสวยงามมากทุกคนนี่ค่ะ นี่ค่ะเลือกได้ค่ะทุกคนจะเอารสไหนจะเอาอย่างไหน ชอบอะไรจัดได้ค่ะแต่แอดไม่ค่อยชอบเด้อ แอดก็ เต้าหู้เอ้ยอะไรเอ้ยเดี๋ยวลูกทำให้เนาะก็ไม่ไม่เกินแหละไม่เกินสองถ้วยแหละเออก็จอดเลยประมาณนี้เนาะถ้าลูกกลับบ้านมานะ เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมีแค่นี้นะทุกคนแล้วเราก็จะไปดูกุ้งสดๆกันเนาะปลาแซลมอนอะไรที่ลูกชอบอะนะ แอดก็ไปส่องมาแล้วแหละโอ้โหมันก็น่าสนใจเหมือนกันนี่กุ้งค่ะ กุ้งเนี่ยเขาแช่ตรงนี้นะแต่ราคาก็ไม่สูงนะทุกท่านทุกคนนี่ค่ะร้อยเก้าเก้าเองค่ะ ก็ ก็ไม่ถึงสองร้อยนะตีเป็นสองร้อยบาทนะกิโลสองร้อยบาทก็แค่นี้เอง บางทีเขาก็ไปทำกับข้าวเนาะที่รับเหมาอ่ะอืมแม่กลัวทำกับข้าวเขาจะไปซื้อตรงนี้ซื้อเยอะๆนะ นี่ค่ะนี่ ที่ลูกมาซื้อนะลูกจะมาซื้ออย่างนี้แค่นี้ ลูกจะเอาเป็นตัวใหญ่ๆไปกันนะนะประมาณนี้เนาะ ก็เด็กๆกันแหละมาทีก็มาเจอกันหนึ่งปีมาจัด แบบปาร์ตี้กันนะเออครั้งละหนสองหนแค่นั้นละ อย่างน้อยๆก็สองวันติดต่อกันประมาณถ้าไม่ได้พาไป ไปนั่งในห้างกันนะประมาณนี้ อันนี้คือนิสัยของลูกสาวนะคะที่ถ้ามาก็จะจัดสองสามครอบครัวเรามารวมกันแต่ถ้าไป ถ้าไปในห้างหรือไปกินที่ร้านอ่ะบางทีเราก็มีแค่สามสี่คนนะแค่ครอบครัวสองครอบครัวเราแต่อีกครอบครัวก็ไม่ได้เจอกันนะนะ อ่า ครอบครัวของหลานชายที่ทำงานนิคมอีกคนหนึ่งอะเนาะ ไม่ได้เจอกันนะก็มีแต่คนที่ใกล้ชิดแค่นั้นแหละเออ อันนี้เราก็วนมาตรงนี้นะเรามาเลือกอะไรไปดูกันนะปลาค่ะทุกท่านปลาค่ะ นี่ค่ะหมึกนะหมึกนะอันเนี้ยทำเย็นตาโฟเนาะก็ไม่แพงนะทุกท่านไม่แพงนะถือว่าโอเคอยู่นะแถวนี้นะ เราก็วนไปวนมาเรายังไม่ยังไม่ได้เอาเนาะเราก็เก็บข้อมูลไว้นะเออเนี่ยที่ลูกมาเอาทุกครั้งอะเออมาตรงนี้ นี่ก็มาจัดตรงนี้แหละเป็นแพ็คสองแพ็คนางก็เอาไปกันนะเนาะ แต่ไม่ให้เราแตะเลยนะสมัยก่อนนู่นเราต้องเตรียมพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างนางมาถึงนางก็จะล้างมือนั่งพับเพียบอืมจัดสรรบรรเลงกันแต่เดี๋ยวนี้ไม่ให้แม่แตะแล้วนะ นางจะจัดสรรให้แม่ให้แม่อยู่เฉยๆแม่ไม่ต้องทำอะไรอืม อาบน้ำแต่งตัวมานั่งแค่นั้นแหละเออถ้วยชามอะไรก็ไม่ต้องจัดมันเหนื่อยแล้วเนาะที่ผ่านมานะอันนี้ก็ไม่แพงนะหกสิบกว่าทุกร่างกายหกสิบเจ็ดบาทก็โอเคนะ ราคาแบบเบาๆนะถ้าเราคนเดียวนะแต่เรายังไม่นึกไม่นึก ไม่นึกจะอยากกินไงก็กับข้าวในตู้เย็นก็มีเยอะวันก่อนเอาไปจ่ายตลาดมาเนาะ เราก็ซื้อแค่หมูมาก็ผักเล็กน้อยๆแค่นั้นแหละอืมนี่เห็นไหมหมึกอะไรก็อยู่ตรงนี้แหละ ราคาเบาๆนะทุกท่านค่ะนี่ค่ะหกสิบหกบาทอะไรก็โอเคอยู่นะ ก็โอเคอยู่เนาะถ้าถ้าสมมุติจะกินเล็กๆเนี่ยลูกชอบหอยนี่แหละวันนั้นก็ซื้อมาหอยนี่แหละ นางก็จัดเนาะวันนั้นนะเออจัดไปก็ไม่แพงนะแต่เรากินไม่ได้ไงประเภทนี้กินไม่ได้ นี่นางก็เลยจัด มาทีไรก็จัดทุกทีแหละอืมอิ่มหนำสำราญแกครอบครัวก็อบอุ่นไปประมาณในหนึ่งปีมาหนึ่งครั้งหนึ่งปีนางจะจัดนะแต่ถ้านางไม่มีก็โอเคก็แค่แหนมเนืองอะไรมา ก็สั่งอาหารมาข้างนอกมาก็แค่นั้นแหละแต่แหนมเนืองนางจะสั่งทุกครั้งอะนะถ้าถ้าไม่ได้ไปในห้างนะ เออบางทีก็ไปในห้างอ้าวสั่งมาอีกประมาณนั้นนะแต่ในห้างเราไม่ค่อยชอบอ่ะ ถ้าถ้ารู้อย่างนั้น ถ้าเอาแบบว่าสั่ง แหนมเนืองมากินอันนั้นน่ะได้เปรียบกว่าแต่ถ้าไปในห้างอ่ะมันหมดเยอะ ห้าพันถึงเจ็ดพันนะประมาณนะถ้าไปหลายๆคนนะนะมันแพงเกินไง แพงเกินความจำเป็นไงเราต้องเซฟเข็มขัดรัดเข็มขัดกันไว้ช่วงเนี้ยเนาะ สมัยเนี้ยต้องทำอย่างนี้นะไม่ใช่สุรุ่ยสุร่ายไปเรื่อยเปื่อยมันไม่โอเคนะ เนาะอะไรประหยัดได้เราก็ประหยัดไปใช่ไหมทุกท่านทุกคน เนี่ยเราทำอะไรได้ได้เอาเฉพาะพอเพียงละประหยัดประยอมไปเนาะ กินอะไรได้ก็กินไปอย่าฟุ่มเฟือย จนเกินตัวไม่ดีนะ ก็แค่ผักผักก็เหมือนกันลูกก็จะชอบซื้อตรงนี้แหละเอออย่างปลาเนี่ยปลาเนี่ยเออนางก็ซื้อไปเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่าง นางก็จะแวะตรงเนี้ยถ้าลงเครื่องมานะจัดสรรตรงไปเอาตรงเนี้ยนางเป็นคนอะไรทำอะไรไวนะเพื่อนมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บชี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงเนี้ยนางก็ใช้เวลาไม่นานหรอกอืมแป๊บแป๊บแป๊บ นางก็เสร็จประมาณเนี้ย ทุกสิ่งทุกอย่างถ้านางนางจัดละเรียบร้อย ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอืมประมาณเนี้ย ปลาทุกสิ่งทุกอย่างอะนางจัดหมดอะ ยิ่งปลาแซลมอนหรือว่าอะไรที่เราไปส่องเมื่อกี้นางชอบนะ ก็ก็ประมาณว่าหลอกให้เรากินนะเออกินนานแล้วแหละหลอกให้เรากินตั้งแต่ มีเพื่อนเพื่อนพ่อเขาเป็นญี่ปุ่นนั่นแหละเออพาให้เรา มาชิมเราก็ไม่โอเคนะไม่ชอบอ่ะ มันก็นุ่มๆเขาบอกนุ่มๆมาเสียดายเสียดายบอกกินกินครั้งเดียวขออ้อนวอนหน่อยกินครั้งเดียวแค่นั้นแหละมันกลืนไม่ลงพวกก้อนค่ะ ไม่รู้เนาะวัฒนธรรมเราไม่ได้ให้อย่างนั้นเนาะพ่อแม่เราปู่ย่าตายายเราเนาะ ประเภทปลาปลา ทะเลน้ำลึกอย่างเงี้ยเขาบอกว่ามีโปรตีนเยอะอืมมีโปรตีนมีอะไรเยอะๆให้เราอันนี้ก็ปลาซาบะเห็นก็บอกว่าปลาซาบะเออยายคนเนี้ยปลาซาบะ เราก็ไม่อยากกินหรอกไอเนี้ยเนาะเราก็เขาที่เขาปิ้งมาเราก็โอเคอยู่นะ นี่เห็นไหม เราก็ย้ายมาฝั่งนี้เห็นเขาอันนี้อันนี้ก็ไม่แพงนะกิโลละสี่สิบยี่สิบสองบาทแค่นี้น่ะ นู่นน่ะอันนู้นก็เจ็ดสิบห้าบาทปลาซาบะนะคะทุกท่าน นี่ค่ะเราก็วนไปเมื่อกี้ยายคนนั้น คลิปเอาคลิปเอาเนาะเราก็จะถ่ายคลิปมันไม่สะดวกเราก็กลับมาวนอีกรอบหนึ่งประมาณเนี้ย นี่ค่ะเราไปดูปลาแซลมอนแล้วก็ไปส่องปลาแซลมอนเมื่อกี้ได้หรือเปล่าไม่รู้คลิปหลุดเอาพอดูอีกทีไม่มีคลิปอ้อ จะได้หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวไม่แน่ใจนะ อันนี้แอดก็มา เอามาวนลูปเอาเสียงตัวเองเข้านะ ปลาแซลมอนไปไหนละ ไปส่องปลาแซลมอนเขาเป็นแพ็คตรงนั้นน่ะน่ากินมากทุกคน เอาไม่เจอแล้วทุกท่านทุกคนหายไปไหนแล้ว อันนี้โอ้โหมีหัวปลาด้วยมีด้วยก็ไม่แพงอะนะ แค่เท่าไหร่แพ็คเท่าไหร่จำไม่ได้แล้วอะ เราคิดว่าเราเก็บไว้แล้วนะเก็บคลิปไว้ที่ไหนได้โอ้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนอะถ้ามีก็มีไม่มีก็อด ก็จะวนอยู่ตรงเนี้ยไม่แน่ใจว่าจะมีตรงไหนเนาะ ประมาณนี้นะไปที่ตู้ที่วางข้างหน้าเนาะเนี่ยค่ะทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมหมดนะคะ แค่หยิบ หยิบใส่ถุงไปคิดตังค์ได้หมดทั้งรสชาติทั้งน้ำจงน้ำจิ้มอะไรมีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างสะดวกสบายตรงเนี้ยนะแต่เสียดายของสดๆมันก็ไม่สดอ่ะเนาะมันก็จะอืมบ้านเราไม่ใช่อยู่ใกล้ทะเลเนาะเขาก็มาเป็นทอดๆอะไรคือเข้าใจนะกุ้งอ่ะอันนี้ปูอัดไออะไรไออะไรเอ่ยประมาณเนี้ยอืมเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่อยู่ในตู้เนี่ยลูกจัดให้แม่หมดแล้วนะ ได้กินหมดแล้วบางครั้งก็ไม่อยากกินนะบอกตรงอืมไม่แน่ใจว่า เนาะอาจจะกินเยอะได้ไหมเพราะเราสูงอายุแล้วเนาะ ถูกจริง <laughs> เขาบอกว่าถูกจริงเออน่าจะถูกจริงอะแพ็คละหกสิบเก้าบาทมันก็ไม่ถูกนะทุกท่านทุกคน แพ็คละหกสิบเก้าบาทนะแพงเหมือนกันท้ายท้ายสุดก็คิดตังค่ะ เอาไปขึ้นตาชั่งค่ะ ขึ้นตาชั่งเนาะแปะราคาค่ะแล้วก็ไปเดินไปจ่ายข้างหน้าค่ะ คลิปนี้ก็ไม่ยาวนะคะเก้านาทีสี่สิบห้าวินาทีขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะอันนี้เราก็น่าจะไม่ได้เปิดกล้องอืมประมาณนั้นน่ะ สับสนวุ่นวายนะมีอะไรถูกๆอ่ะนะประมาณนี้ อันนี้ก็ได้ของแค่นี้แหละอืมนี่เลยไม่ไม่ถึงสองร้อยนะทุกท่านทุกคนได้เยอะเลยนะ นี่ค่ะ นี่เลยคุ้มมากนะเห็นไหม เราก็ได้ไม่กี่อย่างเพราะเราเอามอไซค์ไปเนาะแค่นี้ก็ไม่ไหวแล้วนะทุกท่านเต็มรถแล้วนะ